สวัสดีครับ พบกับผมบ้านนาริมดงนะครับในช่วง banna update นะครับวันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์นะครับของการแพร่ระบาดของ โรค covid สิบเก้า นะครับในทวีปยุโรปนะครับโดยเฉพาะในประเทศอิตาลีนะครับซึ่งถือว่า มีความรุนแรงเป็นอย่างมากเลยนะครับเป็นที่น่ากังวลนะครับสำหรับประเทศอิตาลีนะครับก็ตั้งอยู่ในทวีปยุโรปนะครับบริเวณยุโรปตอนใต้นะครับตั้งอยู่ในคาบสมุทรอิตาลีนะครับ มีรูปร่างคล้ายกับรองเท้าบูทนะครับซึ่งมีเกาะใหญ่อยู่สองเกาะนะครับอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ประชากรของประเทศอิตาลีก็มีอยู่ประมาณ หกสิบจุดสี่แปด ล้านคน นะครับ มีเมืองหลวงชื่อว่ากรุงโรมนะครับ ซึ่งการแพร่ระบาดของเชื้อ covid สิบเก้า นี้นะครับก็กำลังหนักหน่วงทีเดียวนะครับในประเทศอิตาลีนะครับ ซึ่งสำนักข่าวต่างประเทศเขาก็ได้รายงานว่า มียอดผู้เสียชีวิตนะครับจาก covid สิบเก้า ในอิตาลีนี่เพิ่มขึ้น หกร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพิ่มขึ้น หกร้อยยี่สิบเจ็ด รายนะครับ ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นสูงที่สุดเลยในวันเดียวนะครับ นับตั้งแต่ที่มีการแพร่เชื้อในอิตาลีนะครับ ก็ตอนนี้ส่งผลให้ผู้เสียชีวิตรวมในอิตาลีนะครับก็อยู่ที่ สี่พันสามสิบสอง รายนะครับ ส่วนยอดผู้ติดเชื้อรวมทั้งประเทศนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันยี่สิบเอ็ด รายนะครับเพิ่มขึ้น ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบหก รายนะครับภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกัน เราจะเห็นว่าสถานการณ์ในอิตาลีค่อนข้างที่จะหนักมากนะครับยอดผู้เสียชีวิตพุ่งสูงขึ้นนะครับแล้วก็ยอดผู้ติดเชื้อก็พุ่งสูงขึ้น นะครับก็น่าเป็นห่วงจริงๆนะครับ ด้านสถาบันสุขภาพแห่งชาติของอิตาลีนะครับก็ได้ให้ข้อมูลว่า อายุเฉลี่ยของผู้เสียชีวิตนะครับก็คือ เจ็ดสิบแปดจุดห้า ปี นะครับ ส่วนผู้เสียชีวิตที่มีอายุน้อยที่สุดนะครับมีอายุอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ แล้วมีอายุมากที่สุดที่เสียชีวิตก็คือ หนึ่งร้อยสาม ปี นะครับนี่ก็คือสถานการณ์ปัจจุบันในอิตาลีนะครับซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงอย่างมาก นะครับก็จะมาอัปเดตข่าวข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรค covid สิบเก้า ให้ท่านได้รับทราบอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับคลิปนี้ก็พบกันเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ